ยำมะม่วงมาแล้วจ้ะ ยำมะม่วงนะจ๊ะทุกคน ยำมะม่วงนี่ ยำมะม่วงสูตรยายดอกไม้คนสวยพิโลกนะจ๊ะ นี่ เช้ามาก็ไปสอยมะม่วงก่อนเลย มะม่วงหลังบ้านฉันเองเนี่ย เห็นไหมล่ะทุกคน ใครจะกินก็มาเอานะ มีหลายลูกนะ มาหายีแต
ตรงต้น
หาใบโหระพา
เออ
นี่ได้ใบโหระพามาแล้วนะจ๊ะ นี่เจอต้นโหระพาแล้ว มาขอใบโหระพายีตั๊กแตนค่ะ นี่เตรียมพร้อม มีปลาทูอยู่ตัวเดียว แล้วปลาสลิดทอดเมื่อวานนี้ยายกินไม่หมด ฉันก็จะเอามายำปนกันนี่แหละ นี่นะทุกคน มะม่วงมีหอมมีอะไรแค่นี้เนี่ย แกะเนื้อปลาเข้า ทอดปลาแล้วก็มาแกะ แกะ แกะเนื้ออย่างนี้ทุกคน เอาก้างออกดีๆ หน่อย นี่จ้ะ มะม่วง มะม่วงฉันสับแล้วฉันก็ไปคั้นน้ำเกลือก่อนนะ คั้นน้ำเกลือก่อน นี่ ใบโหระพงโหระพาเตรียมมะม่วง มะม่วงสับ เอาใส่เนื้อปลาลงไป ปลาสลิดก็ปลาทู โอ้ย ก้าง ก้าง เห็นก้างไหมทุกคน หยิบออกหน่อยที่ติดคอยายดอกไม้ เอ้ย ออกให้เอี่ยมสิหนึ่ง เอ้ย ดูให้ดีนะ ไปติดคอยายแล้วมึงอะ คลุกเคล้ากันเข้าไป ขยำเข้าไปเนี่ยทุกคน ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง มะนาวไม่ต้องใส่นะคะ มะม่วงฉันมันเปรี้ยวดีอยู่แล้วเนี่ย หอมซอย พริกขี้หนูซอยเนี่ย คลุกเคล้ากันเข้าไปเนี่ย อุ้ย อร่อย รับรอง วันนี้ดอกไม้กินข้าวได้เยอะอีกแล้วเนี่ย รู้ไหมเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป คลุกเคล้าลงไปอย่างนี้ สูตรยำมะม่วงนะจ๊ะ ก็ปลาทู ปลาสลิด ปลายงปลาย่างก็ยำได้นี่แหละ สูตรกันนี่แหละ ปลาย่างโขลกให้ป่นเข้า ก็มายำเหมือนกัน จะปลาทูปลาสลิดนี่ก็อร่อยเนี่ย เห็นไหมเล่าเนี่ย คลุกเคล้ากันไปอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมทุกคน นี่จัดใส่จาน ใส่ใบโหระพาเยอะๆ อร่อย มีลูกโดดโรยไป อยากกินเผ็ดๆ ก็เคี้ยวลูกโดดเข้าไปมั่ง เพราะเราใส่เยอะไม่ได้ไง ที่ยายเผ็ดต้องมีลูกโดดให้อย่างนี้เลย